แรกในวันพรุ่งนี้นะครับพรรคเพื่อไทยจะเสนอญัตติ ญัตตินี้ก็คือว่าการขอแก้ไขพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็ได้ได้เคยนำเรียนเกริ่นให้ทราบไปครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้ก็ขอย้ำว่าขณะนี้เราเข้าชื่อกันเรียบร้อยตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญตามข้อบังคับของการประชุมสภา และก็นัดท่านประธาน รัฐสภาท่านวันนอร์ไว้ในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาเราจะไปยื่นกฎหมายกฎหมายนี้ สาระสำคัญของกฎหมายประชามติที่เราขอแก้ไขเนี่ยก็คือว่า คงทราบกันดีว่ากฎหมายเดิมเนี่ย กำหนดการออกเสียงประชามติของประชาชนเป็นที่เขาเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษว่า double majority หมายความว่าเสียงข้างมากสองชั้น ความหมายก็คือว่าคนที่จะมา การออกเสียงประชามติที่จะมีผล ชนะกันเนี่ย ก็ต้อง double double อะไรก็คือหนึ่ง ต้องประชาชนมาใช้สิทธิ์เกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ นะผู้มีสิทธิ์เท่าไหร่ก็ต้องมาใช้สิทธิ์เกินกว่ากึ่งหนึ่ง นี่คือ นี่คืออะไรครับเสียงข้างมากแรก เสียงข้างมากที่สองก็คือพอมาใช้สิทธิ์แล้ว ก็ต้องชนะกันโดยเสียงข้างมาก ของผู้มาออกเสียงลงคะแนนหรือผู้มาออกออกเสียงใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามตินั้น เช่นมาใช้สิทธิ์ทั้งหมดยี่สิบห้าล้าน ก็ต้องเกินครึ่งหนึ่งของยี่สิบห้าล้านถึงจะเป็นเสียงชี้ขาดว่าประชามติฝ่ายนี้ชนะ เราก็ถือโอกาสแก้ไขเป็นให้ใช้เสียงข้างมาก เพียงแต่ว่าเราตั้งเงื่อนไขไว้ว่าเสียงข้างมากนั้น จะต้องเกินกว่า นะหรือมากกว่าผู้ไม่ประสงค์จะลงคะแนน หรือผู้ประสงค์จะไม่ใช้สิทธิ์ เพื่อความชอบธรรมนะครับ ถือโอกาสว่าเมื่อเราจะแก้กฎหมายประชามติไปแล้วก็ถือว่า ควรจะแก้ประเด็นสำคัญสำคัญอื่นๆไปด้วย ในวัน พรุ่งนี้ก็จะแก้อีกสามประเด็น โดยกลับเรียนสั้นๆต่อไปนี้ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าการออกเสียงนั้นเนี่ยมันก็ประชาชนต้องออกมาจากบ้าน มาใช้สิทธิ์ และแต่ละครั้งก็ทราบเลยว่าก็ใช้กันใช้งบประมาณประมาณ สามพัน รวม สี่พัน ล้าน เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าการออกเสียงประชามตินั้นเนี่ย มันไปใกล้เคียง นะใกล้เคียงกับวันเวลาที่เขาประกาศให้มีการเลือกตั้งทั่วไป วันเวลาที่เขาประกาศให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น มันใกล้เคียงกัน เพราะนั้นกกต.ก็อาจจะจัดให้มีการออกเสียงประชามติพร้อมๆกันไป นะในวันเลือกตั้งนั้นก็ได้ เพื่อเพื่อให้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หมายความว่าเป็นการ มามาใช้ใช้สิทธิ์นะสามารถออกเสียงได้ทั้งเลือกตั้งทั่วไปเลือกตั้งท้องถิ่นและขณะเดียวกันก็ออกเสียงประชามติพร้อมกันไปได้ เป็นการประหยัดงบประมาณไม่ต้องมากันสองครั้ง นะถัดไปก็คือข้อสามเราขอแก้ว่าการออกเสียงประชามติหรือออกเสียงลงคะแนนโดยทั่วไปก็มักจะมากาบัตรกัน มีบัตรเลือกตั้งมีบัตรออกเสียง เราก็บอกเทคโนโลยีมันเจริญก้าวหน้าแล้วไปรษณีย์ก็โอ้โหใช้ได้ดีแล้วก็อาจจะใช้วิธีการออกเสียงโดยวิธีการอื่น นอกเหนือจากการไปลงคะแนน โดยใช้บัตรเลือกตั้งเช่นใช้สื่อใช้อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายทั้งปวงโดยหรือโดยวิธีการทางไปรษณีย์ ก็จะทำให้ประชาชนสามารถมาออกเสียงได้มากขึ้น สุดท้ายเราก็คิดว่าควรจะแก้ไขเสียให้ชัดเจนก็คือว่า ในครั้งหนึ่งเนี่ยเราออกเสียงประชามติเรื่อง ของรัฐธรรมนูญ นะในครั้งนั้นก็แน่นอนครับก็อาจจะเป็นยุคที่อะไรครับเพิ่งผ่านการ <laughs> ยึดอำนาจอะไรกันไปก็ห้ามรณรงค์ รณรงค์เห็นด้วยไม่เห็นด้วยการรณรงค์ไม่เห็นด้วยกลายเป็นความผิด เราก็เขียนให้ชัดเจนว่าต่อไปนี้ ถ้าคุณจะออกเสียงประชามติแล้วกกต.ต้องเปิดโอกาส ให้ฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย ได้แสดงความเห็นโดยเท่าเทียมกัน นะโดยเสมอภาคเท่าเทียมกัน นี่คือสาระของกฎหมายที่เราจะเสนอในวันพรุ่งนี้ และก็ได้นัดแนะประธานรัฐสภาไว้ด้วยแล้ว เข้าใจว่าก็ขอถือโอกาสนะฮะคงไม่ไม่ใช่เป็นการเสียมารยาทอะไร ได้พูดคุยกันไม่เป็นทางการก็คือว่าฝ่ายค้านก็เห็นด้วย ที่จะแก้ไขกฎหมายนี้ ก็ก็อาจจะนะมีไปไปยื่นพร้อมๆกันเพื่อให้อะไรให้เห็นว่าเราเราสมควรเห็นพ้องต้องกันในการแก้กฎหมายนี้ นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะยื่น ประการที่สองที่อยากกราบเรียนพี่น้อง